ส่ง SMS มาก็ได้
จ้า
นะใครที่ เป็นชื่อที่น้องเขาถูกใจหรือเราชอบเนี่ยเรามีของรางวัลให้
อืมจ้า
นะฮะจะเป็นอะไรนั้นนะเดี๋ยวเราจะบอกทีหลังแล้วกัน
นี่คือรางวัลใหญ่จ้ะ
รางวัลอะไร
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่คืออะไร
จ้านี่ผู้ใดตั้งได้เอาคนนี้ไป
โอ้เขาจะมีคนตั้งไหมแล้ว ไม่มีหรอกนะฮะไอ้น้องไปขยายลำโพงให้เสียงดังหน่อยแต่มุกไม่ได้ยินเลยป่ะ
อืม
นะฮะ เฮ้ยพอแล้วน้องไม่ต้องละมันได้ยินแต่มันไม่กดเองนี่หว่า
โอ้
<laughs> โอเคนะฮะ จะบอกก่อนว่าคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะฮะ
จ้า
ตั้งชื่อด้วย
ตั้งชื่อน้ำจ้า
กูจะไปไหนเนี่ยกูลืมหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ตีเจ้าของ
ลื มจนเบอร์แล้วเนี่ย
อืม
อ๋อตั้งชื่อมาครับตั้งชื่อมาแล้วท้ายรายการเนี่ยช่วงสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีการตั้งชื่อรายการด้วยนะฮะอย่าลืมตั้งชื่อมาแล้วกันแล้วก็อันนี้
จ้า
เดี๋ยวเราค่อยจดไว้เอาวางไว้ก่อน วันนี้ครับเรื่องราวของการอ่านหนังสือวันนี้ผมมีเรื่องราวของการ เขาเรียกอะไรร้องเพลงดิ
อืมร้องเพลง
ร้องเพลงมาฝากด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะฮะแต่ว่า
จ้า
ช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมมีเรื่องราวของการอ่านหนังสือมานะฮะให้รับชมกันอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับเขาเรียกว่าคนที่ขยันเรียนขยันอ่านหนังสือเนี่ยจะได้ดีเสมอแหละผมอ่านเป็นประจำเลยไอ้นี่ก็อ่านนะไอ้นี่ก็อ่านเนี่ยไอ้นี่อ่านหนังสืออะไรหนังสือนี่
จ้า อืม จ้า
แก้กรรมทำให้รวยนี่ครับ นี่อนุโมทนาอ่านเนี่ยอ่านแล้วจะได้พัฒนาเนี่ยอ่านแล้วจะหน้าแบบมันเนี่ยนะฮะ <laughs> หน้าแบบมันหน้าแบบนี้กูไม่อ่านหรอก เนาะ
จ้า
อ่านแล้วหน้าแบบนี้ไม่อ่านหรอกนี่ฮะเนี่ยอ่านแล้วหน้าแบบนี้เนี่ยอ่านทุกวันไหม
ทุกวัน
ก็ตอนไหนบ้าง
ตอนก่อนนอน
ก่อนนอนอ๋อ
แล้วก็หลังนอน
หลังนอนด้วย ผมเหมือนยาเนาะ
จ้า
มันกินเหมือนก่อนนอนและหลังนอน
โอ้ฉันละงงยาดิ
ทำไมอีกอะ
เวลาหมอให้ยามาฉันละงงวันละ2 ครั้ง วันละ3 ครั้งมันคืออหย่าง
ไปทำอะไรกันมั้งทุย
<laughs>
ก็นี่แหละกินวันละ2 ครั้งหลังอาหาร
โอ้ตี
ก่อนอาหารแล้วก็หลังอาหารไง2 ครั้งยายไม่เข้าใจ
อืม จ้า
นี่มั้ง
ครับ
หัวเราะอะไรครับ
<laughs>
เพื่อนเล่นเหรอ ตากล้อง หัวเราะ เนี่ย อ่านยังไง
อืม
ก็อ่านหน้าปกในวันละสองครั้ง
ผมอ่านเฉพาะหน้าปก ไอ้บ้าต้องอ่านข้างในด้วย
อ๋อ
อืม
ข้างในอ่านจบ
นี่เหมือนพี่นี่พี่อ่านทุกวันเลยพี่อ่านประจำอ่านวันละหลายแล้วรอบอ่านทุกวันอ่านประจำแต่พี่ไม่ค่อยอ่านในห้องนอนหรอกส่วนใหญ่
หนังสือพระ
หนังสือโป๊
โอ้ย
นะฮะส่วนใหญ่พี่ก็จะไปอ่านในห้องน้ำบ้าง
โอ้
ตามต้นไม้ใหญ่ๆบ้าง
โอ้โห
เนี่ยฮะ ดีเหลือเกิน พี่เป็นคนไม่หื่นหรอกแต่ว่าก็พอดูได้นะฮะ
จ้า
รูปพวกนี้เนี่ยมันเป็นรูปศิลป์ เป็นศิลป์ครับคุณผู้ชมดูให้เป็นศิลป์ฮะเนี่ยดูเป็นไงเนี่ยดูให้เป็นศิลป์นะอย่าไปดูอะไรทะลึ่งตึงตังมันไม่จริงนะฮะดูศิลป์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขานั่งแบบเนี้ยศิลป์เดี๋ยวดูยายนั่งยายนั่งแบบนี้
โอ้
เฮ้ยเย้ของผม เล่นอะไรกันเนี่ยเยาวชนดูอยู่เห็นเปล่า
โอ้ย งง
ใครวะ
ฮะ
ใครอ่ะ
จักเขาว่าของเขาไปลักเขาของเขามาบ่
ไม่ได้ลักหยิบมาไม่ได้บอก
โอ้
เหรอขอโทษครับพี่ ขอโทษครับอ๋อของเขา
จ้า
บ่งบอกเลยว่าไอ้นั่นน่ะหน้าหื่นกว่ากูอีก
โอ้พ่อปันกัน
หื่นมากเลยคนนั้น ไอ้เดี๋ยวหยิบมาไม่ได้บอก
จ้า
จะหยิบเข้ามาเฉย วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากเยอะเลย
จ้า
วันนี้เอางี้ก่อน รู้ไหมว่าทำไมผมถึงโสด
ทำไมผมถึงโสด
ใช่
ผมบ่ทันตัด
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่งานตัดที่ไหนล่ะไม่เกี่ยว
เสียงรถฟรีวะ
ที่ผมโสดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ชอบผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงมัน ผู้หญิงเนี่ยมัน เอ้ยไม่ต้องพูด ผู้หญิงมันอย่างเงี้ยทุกคนเลย ผู้หญิงมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยผู้หญิงมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยถ้านี่เปรียบเสมือน หน่อไม้ทุย เนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไร
มาน้ำ
ม้าน้ำบ้านยายเลย นี่ตัวอะไร
ควายดอน
ควายดอนทุยเฮ้ยพูดทะลึ่ง
ควายงัวควาย
อ๋อควายนี่คือภาษาอีสาน
คนอีสานครับ
ภาษาอีสานแปลว่า
ควายดอน
ดอน
อ๋อควายดอน
จ้า
ควายดอนนี่คือควายดอนควายอะไร
ควายที่ตัวมันขาวๆจ้าควายดอน
ควายเผือก เดี๋ยวถ้ามันตัวน้อยเขาเรียกอะไร
ควายน้อย
ถ้าตัวใหญ่
ควายใหญ่โอ้
ถ้าตัวยาว
ควายโอ้ย
ควายอยากทะลึ่ง
จักข้าวไอ้เบาอี
ได้ทะลึ่งจริงเลยนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าที่ผมอกหักเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไร
จ้าขี่รถล้มอกเลยหัก
ไม่ใช่
รู้หลังเลย
ไม่ใช่ที่อกหักเนี่ยนะฮะเพราะว่าหน้าผมเนี่ยที่ดีๆอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าใช้อะไร
โอ้ใช้ครีมอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมถึงหน้าใสอย่างเงี้ย
หน้าจะใสนะ
อยากถาม
เนียนเลยเนียนเลยหน้าดูหน้าดิหน้าจะเนียน ใสเลยรู้ไหมว่าใช้ครีมอะไร
จักอยากใส่อยู่เอามาให้ใส่เนี่ย
แถวเซเว่นมีขายไหม
เอ้ยเซเว่นมันมีขายหรอยบ้า
แถวใดมี
เซเว่นกระจอกกระจอกกระจอก มีขาย นี่เลยใช้ครีมนี่
ครีมหมอลำ
ทาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนจะทำให้หน้าเนียนอย่าทาเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด
มันสิเบิร์ดอยู่บ่
หมดเลย อันนี้ไม่ใช่ครีมอะไรนะอันนี้ครีมอะไร
ครีมหมอลำ
พิษ ครีมหมอลำอะไรพิษไม่ใช่ครีมหมอลำ
ครีมอะไร
ไอ้นี่เขาเรียกว่าครีมล็อก
ครีมล็อก
ครีมล็อกอันนี้ครีมอะไร
ครีมล็อก
ผิดครีมหมอลำ อันนี้ครีมอะไร
ครีมหมอลำครีมล็อก
ผิด อันนี้ครีมเหล็ก อันนี้ครีมอะไร
ครีมเหล็กครีมหมอลำครีมล็อก
ถูก
ลืมโทษ
ตีผิดแล้ว
ครับ
ไปตียายบ้าเล่นเทอนี่เขาแก่แล้วรู้ไหมเนี่ย
บ่ท่านจะใส่ครีมน้ำเขาอยู่คือจังหมาตี